ผัดพริกแกงไก่ใส่สายบัวครับทำง่ายและอร่อยมาก ผัดพริกแกงไก่ใส่สายบัว มันมีเคล็ดลับนิดเดียวคุณผู้ชมมาดูวัตถุดิบกันแล้วจะเข้าใจเลย 1 อันดับแรกพริกแกงเผ็ดครับ ตัวนี้ก็เป็นของแบรนด์เชฟบุ๊กนะครับ ของผมจะได้เป็นสูตรพริกแกงที่มาจากนครศรีธรรมราชถือว่าค่อนข้างอร่อยแต่ว่าเป็นพริกแกงภาคกลางนะไม่ใส่ขมิ้น แล้วก็ตัวนี้เป็นสายบัวครับ เนื้อไก่วันนี้ใช้เป็นอกใครชอบเป็นสะโพกก็ได้ใบมะกรูดนิดนึงน้ำตาลไว้ปรุงรสผงปรุงรสไว้ปรุงรส สำคัญตัวนี้ครับที่บอกว่าเคล็ดลับจะให้อร่อยคือกะทิครับผมปกติเวลาเราผัดพริกแกงเราจะผัดด้วยน้ำมันใช่ไหม พี่ลองเปลี่ยนมาผัดด้วยกะทิเพราะกะทิกับสายบัวมันเป็นอะไรที่เข้ากัน นะนึกออกไหมเรากินแกงกะทิสายบัวเพราะฉะนั้นผมก็จะเริ่มจากใส่กะทิลงไปในกระทะไม่ต้องมีน้ำมันเลย นะครับใส่กะทิลงไปอย่างนี้เลย เราเคี่ยวไปเนี่ยกระทะเชฟบุ๊กเนี่ยกระทะแฮปปี้คอตัวนี้มันทำให้กะทิแตกมันเร็วอยู่แล้วเพราะมันร้อนดี เราให้กะทิมันแตกมันสักนิดนึงแล้วเราก็เอาพริกแกงลงไปผัดแทนที่เราจะใช้น้ำมันเราใช้แบบนี้จะทั้งหอมมากกว่าแล้วก็เลี่ยนน้อยกว่าถ้าผัดกับน้ำมันเยอะๆเดี๋ยวไก่ออกมันมาอีกมันจะยิ่งเลี่ยนมากนะ ผัดไปเลยครับอย่างนี้รอให้มันแตกมันสักนิดนึง ไม่ต้องแบบจนมันแบบเป็นน้ำมันขี้โลหรือแบบเป็นน้ำมันทั้งหมดนะให้พอมีความแตกมันนะผัดแบบเนี้ยจะทำให้แบบผัดพริกแกงของเราหอมจริงๆสูตรนี้ไปใช้กับอย่างอื่นที่ไม่ใช่สายบัวก็ได้นะครับแต่ว่า ควรจะเป็นผัดพริกแกงที่เราอยากให้มีรสหวานนิดๆเพราะว่าถ้ามันใช้กะทิมันจะเข้ากับรสหวานแต่ถ้าพี่อยากได้ผัดแบบผัดเผ็ดไปเลยเนี่ยผมก็อาจจะไม่ค่อยแนะนำเป็นกะทินะครับผม มาดูกันต่อนี่ได้แล้วดูดิแตกมันแล้วเห็นไหมนี่ แตกมันนิดๆข้นๆปุ๊บเอาพริกแกงลง ไม่ต้องใส่น้ำมันครับยีอย่างนี้เลย อร่อยกว่ากันเยอะน้ำมันที่ได้จากกะทิกับน้ำมันพืชอ่ะ หอมเลย หอมเลยจ้ะ น่ากินเลย ยีไปเลยจ้ะถ้ารู้สึกว่ามันน้อยไปก็เดาะกะทิไปนิดๆให้เป็นน้ำขลุกขลิกขลุกขลิกได้อยู่ไม่มีปัญหาแต่ว่าไม่ถึงกับขนาดแกงกะทินะ ค่อยๆเดาะอย่างนี้เดี๋ยวพริกแกงมันดูดไปแล้วเราก็ผัดไป เราพยายามผัดให้ตัว กะทิมันหายไปนะพี่อย่าให้มันเป็นแกงกะทิ เนี่ยให้มันแห้งๆอย่างเงี้ย นะครับผมท่านก็เติมอีกนิดนึงก็ได้ระวังมันกระเด็นหน่อยนะ ถ้ากลัวมันกระเด็นใช้ไฟอ่อนๆไว้หน่อย มันกระโดดพริกแกงมันกระโดด ผัดไปอย่างนี้ปุ๊บรู้สึกว่าพริกแกงมันหอมแล้วเนี่ย ตอนนี้มันหอมได้ที่วิธีดูพริกแกงนะหนึ่งพริกแกงมันเป็นของดิบถ้าพี่ไม่ผัดให้สุกเนี่ยมันจะไม่อร่อยนะ ตัวนี้พริกแกงหอมได้ที่แล้วสูตรนี้ถ้าใครแบบปกติผัดพริกแกงเงี้ยก็จะไม่ได้เติมกะปินะมันก็จะเป็นบางอันที่เติมกะปิพอรู้สึกว่าพริกแกงมันหอมสีเข้มๆเนี่ยดูดิมันจะ มีมันออกมานิดๆอ่ะในกล้องเห็นเปล่าไม่รู้ที่ขอบๆเนี่ยนะตรงเนี้ยนะ มีมันออกมานะเราก็เอาไก่ลงแล้วเอาไก่ลงไปรวมกับพริกแกงก่อนมันจะได้อร่อยอร่อย แล้วก็เคล็ดลับอยู่ตรงนี้เลย พอไก่ลงปุ๊บเอาเครื่องปรุงลงไปเลยให้เครื่องปรุงมันได้ผัดด้วยมันจะได้ทำให้มีความหอมน้ำตาลมีกลิ่นไหม้ก็หอมมากขึ้นอีกนะ ตัวนี้น้ำตาลจะไม่ออกหวานมากนะครับแต่ว่ามีหวานมาตัดนะสำหรับผัดกับสายบัวเนาะถ้าเป็นผัดแบบอย่างอื่นแบบออกอารมณ์ผัดเผ็ดไม่ต้องมีน้ำตาลก็ได้ อันนี้ผมจะใส่ประมาณสัก เรียกว่าเนี่ยเขาจะเรียกไงเลย มันจะ1ช้อนชามันก็เกินไปหน่อยนึงอ่ะอันนี้แล้วก็ตัวนี้เป็นน้ำตาลมะพร้าวของผมเลยเนี่ยก็คือผมไปร่วมผลิตกับชาวบ้านมาเป็นน้ำตาลมะพร้าวแท้แบบไม่ผสมอะไรเลยแล้วก็ไม่มีสารกันบูดไม่มีสารฟอกสีด้วยตัวนี้ต้องบอกว่าเนี่ยอันนี้ออกมาจากตู้เย็นไม่แข็งเห็นไหม เก็บในตู้เย็นนะอย่าไว้ข้างนอกเพราะไม่มีสารกันบูดแต่เอาออกมาจากตู้เย็นจะไม่แข็งเพราะมันเป็นน้ำตาลมะพร้าวแท้ที่มันไม่ผสมแบบ ไม่ได้ผสมแบะแซไม่ได้ผสมน้ำตาลทรายมันจะไม่แข็งครับนี่คือของแท้เลย ผัดเนี่ยน้ำตาลละลายแล้วน้ำตาลไหม้ เนี่ยน้ำตาลละลาย พอน้ำตาลเริ่มละลายน้ำตาลไหม้มันก็จะหอมกลิ่นน้ำตาลไหม้ด้วยอ่ะ แล้วก็ปรุงรสอีกอย่างหนึ่งที่เราจะปรุงวันนี้ก็จะเป็นตัวของ ผมใช้ผงปรุงรสเลยแค่นี้ ผงปรุงรสง่ายๆก็คือมันก็ไม่ต้องไปใส่ผงชูรสแล้วก็ไม่ต้องไปปรุงอะไรเยอะแล้วเพราะผงปรุงรสแบรนด์เชฟบุ๊กเนี่ยมันค่อนข้างครบรสไม่มีผงชูรสไม่มีสารกันบูดถ้าใครใช้อยู่แล้วอร่อยยังไงก็มารีวิวให้หน่อยนิดนึงนะ มารีวิวให้หน่อย ผงปรุงรสลงไปเลย1ช้อนเต็มๆเลยพี่บางคนบอกเชฟใส่เยอะเค็มไหมเดี๋ยวตัวสายบัวลงไปมันออกน้ำครับสายบัวมันออกน้ำตอนนี้ไม่ต้องไปเติมน้ำครับผัดได้เลย เนี่ยคลุกเคล้าให้เข้ากันป๊าบแบบนี้ นะครับน้ำตาลละลายแล้วดูไก่นะไก่เริ่มสุกนะต้องให้ไก่เริ่มสุกก่อนนะเพราะว่าสายบัวผัดไม่ผัดนานไงสายบัวผัดนานแล้วดำแล้วเหี่ยวจะต้องเอาให้ไก่สุกก่อนแล้วสายบัวลงไปแป๊บเดียวก็จะได้เลยอ่ะเอาละสายบัวลงแล้ว เดี๋ยวสายบัวมันออกน้ำเองครับไม่ต้องไปพะวงมัน นะครับผัดไปเรื่อยๆเลยไฟแรงได้เลยนะพอสายบัวลงไฟแรงไปเลยตอนผัดพริกแกงกับไก่อาจจะไฟอ่อนหน่อยเดี๋ยวมันกระเด็น สายบัวลงแล้วไฟแรงเลยจ้ะหลังจากนั้นก็เตรียมเราก็ฉีกใบมะกรูดแล้วเดี๋ยวสายบัวสุกแล้วก็ฉีกใบมะกรูด ระวังบางคนผัดไก่ไม่สุกพอผัดไก่ไม่สุกผัดสายบัวนานสายบัวเหี่ยวไม่อร่อยนะ สายบัวเอาให้มันกรอบๆไว้หน่อยนะครับใบมะกรูดนะแบบพริกแกงเผ็ดใครจะเพิ่มพริกชี้ฟ้าอะไรลงไปก็ได้หมดนะวันนี้ผมไม่ได้ใส่นะครับ ถ้าใครอยากมีน้ำเติมน้ำนิดนึงได้นะอยากให้น้ำขลุกขลิก ดูดิน่ากินไหม เสร็จแล้วเนี่ย ผัดพริกแกงไก่ใส่สายบัว ถ้าเติมกะทิลงไปก็กลายเป็นแกงกะทิ โอเคผมว่านี้สุกแล้ว นะครับผมชอบแบบแห้งๆนะคุณผู้ชมไม่ชอบแบบน้ำเติมน้ำได้เลย ปิดไฟ โอเค จัดลงจานน่ากิน ดูสิสายบัวยังไม่ดำเลยผัดแป๊บเดียว นี่ ผัดพริกแกงไก่ใส่สายบัว อันนี้เมนูคนชอบกินสายบัวนะ เปลี่ยนจากไก่เป็นกุ้งเป็นอะไรก็ได้นะ น่ากินอ่ะน่ากิน
ฉันตรงนี้สิ
ดูดีอ่ะดูดี ดูสิ เสร็จแล้วครับผัดพริกแกงไก่ใส่สายบัวยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับผมมีเมนูอาหารง่ายๆแบบนี้มาฝากกันเรื่อยๆอย่างแน่นอนครับผมส่วนใครที่สนใจอุปกรณ์เครื่องครัวเครื่องปรุงอะไรก็ตามที่ผมใช้เนี่ยเดี๋ยวรอดูท้ายคลิปได้นะครับการทอดปลาจะเป็นเรื่องง่ายถ้ามีกระทะ double pan ของ Happy Core 1 ไม่ต้องกลัวกลิ่นเหม็นในบ้านอุ้ยน้ำมันกระเด็นปิดเลยจ้าเราก็ไม่ต้องกลัวน้ำมันกระเด็นแบบนี้ได้เลยหรือเวลาจะกลับปลากลัวใช่ไหมครับว่ามันจะกลับยังไงมันจะติดไหมนี่ไงกระทะ double pan เขาก็ใช้แบบนี้ จบง่ายๆแบบนี้การทอดปลาของคุณจะกลายเป็นเรื่องง่ายทันทีถ้ามี double pan ครับและใครที่สนใจอุปกรณ์เครื่องครัวหรือว่าเครื่องปรุงวัตถุดิบต่างๆที่ผมใช้นะครับสามารถติดต่อสอบถามได้เลยนะครับที่ Line แอดเชฟบุ๊กนะครับมีตัวแอดนำหน้าและก็เชฟบุ๊กเป็นภาษาอังกฤษครับหรือโทรมาที่ 083-998-8365 ครับ